จะต้องบินหาอีกนานไหมล่ะเนี่ย เมื่อไหร่จะเจอเธอสักทีนึงวะ เฮ้ยเอาดักรอตามที่อาคุมะบอกไอ้เจ้านั้นต้องมาทางนี้แน่ อ้าวทีนี้ก็สวยเลยสิวิ่งหลับตามางี้เนี่ย นี่แกจะไม่คิดจะลืมตาซะหน่อยเหรอ เอ้าเนื้อจะวิ่งต่อซะอีก ตอนนี้ลืมตาแล้วเหรอสิ งั้นก็มาสู้กันสิโถ่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกเหรอวะ ถ้าแกจะตามหาเจ้ามิกะนั่นน่ะข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ อ้าวเฮ้ย นี่แกหายตัวได้เหรอ นี่โกงกันนี่หว่า แหมแหมแหมจะสู้กันเอาจริงเอาจังเลยเหรอ นี่แกแปลงร่างเป็นปีศาจเลยเหรอเนี่ย ขนาดฉันเป็นปีศาจที่อาคุมะสร้างขึ้น ฉันคิดว่าแกเป็นแค่มนุษย์จริง เอ้ยไม่ใช่สิ ฉันคิดว่าแกเป็นแค่ปีศาจเฉยๆนะเนี่ย แต่แกจะเอาชนะข้าได้หรือเปล่าเถอะ ใครกันแน่นะที่จะเป็นฝ่ายแพ้ ดูจากสภาพแล้วไอ้เจ้านี่เป็นปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นมาแน่นอน เพราะเสียงเลียนแบบฉันชัดๆ แกคิดเหรอว่าแกจะเอาเคียวปักฉันได้นะ งั้นก็ขอทิปหน่อยซะแล้วกัน แค่กันพริบตาพวกฉันก็มาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อาการนี้มันคืออะไรวะ ตั้งแต่ใช้ร่างปีศาจนี่มา ไม่เคยเป็นงี้มาก่อนดิ จะขอใครช่วยดี เนโคก็ไม่อยู่ด้วย